เรากำลังจะไปร้านที่ คนพื้นที่แนะนำมา
เมนูแนะนำคืออึ้งมากจังโก้บรานี่จูแจ่วอ่อมม้ามตัวเดียวอันเดียว ตำซั่ว อ้ายอันนี้เป็นหมูสด นี่เป็นก้อยคั่ว โทษนะคะ อันนี้ไม่ขมขมเอามีแบบไม่ขมไหม
ขอบคุณครับ
เสือร้องไห้ทอดกระเทียมเค็มมาก
อร่อยเลย
โอ้เปรี้ยวสดชื่นมาก ตำซั่ว มีผ้าคีริ้ว ย่างรวม ลิ้นเนื้อนม อร่อยมากทุกคนอย่าลืมมากิน บ้านเนื้ออร่อยมาก